อย่าเข้าวงการเลยจริงๆมกราถึงตอนเนี้ย
แรกคือลูกปาก หนูมีแก๊งกระเทยชื่อว่าแก๊งขนมหวาน
ได้เสียไป
เพื่อนหนูที่
ยี่สิบห้าล้าน แต่ตอนที่มันเล่นน่ะมันไม่คิดหรอกสามแสนโยนลงไปหายฟับหายฟับหายฟับสามแสนสามแสนสามตาก็เก้าแสนล้านหนึ่งแล้ว
คือต้องใช้ความพยายามด้วยเหมือนกัน
โดน เงินไม่มีค่าเลยตอนนั้นน่ะพี่ไว้ห้ามห้ามจนไม่รู้จะห้ามยังไงแล้วห้ามจนท้อ
เป็นคนทำงานเยอะตั้งแต่เด็กละ
ที่แบบ ไม่ไหวแล้วอยู่ด้วยไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นผีพนันเพราะเป็นผีพนัน อย่าเข้าวงการเลยจริงๆบอกเลยเป็นจริงเออเรื่องเพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดเหรอคะใช่ค่ะเพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดค่ะไม่นานค่ะ
แรกคือลูกปากอันนั้นเลย เทรน
ไม่เอาคำว่าเอแคร์
ไม่นานค่ะ
สมัยก่อนอ่ะหนูอ่ะหนูเรียน
เอาง่ายมกรามกราจนถึงตอนเนี้ย
นะคะ
มกราถึงตอนเนี้ย
หนูมีแก๊งกระเทยชื่อว่าแก๊งขนมหวาน
ได้เสียไป
เพื่อนหนูที่
ยี่สิบห้าล้าน
เป็นไมโครอินฟูละแล้วก็
มกราจนถึงตอนเนี้ยกี่เดือนแค่
สองเพศสองที่
สามเดือนนิดๆสามเดือนเกือบสามเดือนครึ่ง
ชื่อแก๊งขนม
สามเดือนครึ่งได้เสียยี่สิบห้าล้านคิดดูดิ
ประเด็นเลยนะตอน
คือทุกคนมันโหดร้ายจริงๆมันโหดร้ายมากมันโหดร้ายจริงๆได้ต้องเล่นเพราะได้สัญญากับได้ไปสัญญากับหลวงปู่หลวงพระอาจารย์หลวงพ่อไว้
ผมก็ไปสรุป ไหนเอแคร์วะไหน
ว่า
หนู
ถ้าได้เลิกถ้าได้ถ้าได้แบบทำมาหากินถ้าได้เลิกเล่น
ใครนั่ง
ถ้าได้แบบกลับมาทำมาหากินได้แบบ
หนูจ้าเอแคร์
เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
คือเริ่ม
เออได้จะแบบ
ที่ว่า
เลิกเล่นแล้วรอบนี้ได้จะเลิกเล่นจริงๆ
แล้วคือ
เอาไปซื้อกระเป๋านาฬิกาดีกว่ามันแน่นอนอยู่แล้วคือตอนนี้ตอนนี้เราเสียไปเราก็จะมานั่งคิดแหละว่าเราทำอย่างนี้ดีอยู่แล้วทำอย่างนั้นดีอยู่แล้ว
ไหน
แบบเอาไปซื้ออย่างนั้นดีอยู่แล้วแต่ตอนที่มันเล่นน่ะมันไม่คิดหรอกสามแสนโยนลงไปหายฟับหายฟับหายฟับสามแสนสามแสนสามตาก็เก้าแสนล้านหนึ่งแล้ว
วัยรุ่นเอาไว้ไว้ไว้
บอลตาละห้าแสนไอ้บอลบอล
ของ beauty blogger
กดบินละห้าแสน
รู้สึกว่าเราอะชอบ beauty เพราะว่า
กดหกบินก็สามล้าน
แต่เรามีคอม
ต่อคู่
ตลอด
ต่ำแล้วต่ำอีกต่ำแล้วต่ำอีกต่ำไม่พอปุ๊บแม่งไปแบบต่ำครึ่งแรกอีก
กีฬาสีที่เราหา
ไปลำยิงปุ๊บโดน
แสดงว่ากว่าจะได้กว่าจะทำมามันก็คือต้องใช้ความพยายามด้วยเหมือนกัน
โดน เงินไม่มีค่าเลยตอนนั้นน่ะนั่น
ที่ไม่ค่อย
แล้วยิ่งเสียนะโอ้โหทิ้วยิ่งเสียนะแม่งทิ้ว
ชอบ
อะไรก็แบบหาอะไรเล่นหาเล่นไปกด
ใช้นะไอโฟน
ไปกดบาร์เออทีเนี้ยบาร์แม่งไวไงนาทีนึงไง
ปังมาก
ไวมากอันเนี้ยคือได้ก็ได้ปึ้งได้แล้วแม่งต่อ
ด้วย iPad ได้ iPad ฟรีเลย
โอ้ย ผ่านมาหมดแล้ว
เออได้ iPad ฟรีแล้วแต่ว่า
คือ
แบบแปดกิกแล้วก็เป็น iPad รุ่นไวไฟ
ลูกค้าชั้นดีเว็บพนันเลยใช่
กรุงเทพเรา
คือแบบว่า
ฟรีทั่วกรุง
ลูกค้าชั้นดีจริงๆเนี่ย
ประชาชนสมัครอะไรอย่างเงี้ยไอดีเพื่อได้
แฟนแฟนพี่ได้ว่ายังไงคะแฟนพี่ไม่ห้ามพี่ไว้ห้ามห้ามจนไม่รู้จะห้ามยังไงแล้วห้ามจนท้อ
ทักเลยว่า
ห้ามจนท้อห้ามจนแบบ
มีงานต้องส่ง
เหลือเหลือเหลือทางสุดท้ายอ่ะเหลือแบบ เหลือทางสุดท้ายแล้วเวสุดท้ายแล้วที่
เป็นคนทำงาน
ที่แบบ
เด็กละ
ไม่ไหวแล้วอยู่ด้วยไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นผีพนัน